สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องดามาตามยายลาวพี่น้องยายลาวฝันเห็นเด็กน้อยมาฮ้องบอกเลข แยกบนแยกล่างพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่มักตัวเลขบ่หลายพี่น้องแม่น้องนานะแนะนำให้เบิ่งคลิปนี้พี่น้องยายลาวได้เลขมา เด็กน้อยฮ้องบอกเลข
โอ้ค่ะ
บนล่างพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเด็กน้อยเพิ่นให้ตัวใด สวัสดียายลาวสวัสดี เอฟ ซี นะแม่
สวัสดีไอ้ซี่เออ
อืมสวัสดีสบายดี
สบายดี
อืมไปใส่มามื้อนี้แม่
บักไผ่บักไผ่
เจ้าอะไรไปใส่มามื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
ทำบุญมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดต้น
พากันเฮ็ดหยัง เออเห็นพากันเนี่ยอันแม่ของดาพี่น้องมื้อนี้เห็นพากันเพิ่นพากันเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังนะพี่น้องก็เลยถามว่าพากันเฮ็ดหยังเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดบุญบ้านนั่นแม่เฮ็ดหยังได
เฮ็ดบุญบ้านชูดบ้าน
อืมเฮ็ดเป็นเป็น
เป็นบุญบ้านเป็นบุญบุญกองเขาเพิ่นว่า
เป็นหมู่บ้านพี่น้อง บุญกองเขาเออบุญกองเขาแต่เพิ่นเฮ็ดแค่หมู่เดียวนะแม่เนาะสมมุติว่าหมู่หนึ่งก็คือหมู่หนึ่งพี่น้องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนี่จุดประสงค์เพิ่นนี่เฮ็ดเพื่อหยังแม่
เฮ็ดสูตรบ้าน
บ่แม่นจุดประสงค์คือเพิ่นอยากหาเงิน
เออเพื่อจะหาเงินเฮ็ดถนนหนทางมันบ่แล้ว
เฮ็ดถนนหนทางเพราะว่าถนนพี่น้องถนนบ้านแม่น้องดานะเฮ็ดมาตั้งแต่หน้าหน้าปากซอยพี่น้องมาฮอด มาฮอดหน้าบ้านแม่น้องดาพี่น้องฮอดแต่ซ้ำนั่นมันไปต่อบ่ได้เพราะว่าเงินหมดพี่น้อง
เงินหมดแล้วก็บ่ได้ต่อไปเพิ่นหา
อืม อืม เอ่อบัดนี้ชาวบ้านก็เลย จัดงานตรงนี้ขึ้นมาพี่น้องเพื่อเอาเงิน
หาเงินรายได้
รายได้เข้ามาและเป็นต้นทุนเฮ็ดเขาเรียกหยังเฮ็ดถนนไปฮอดพระใหญ่เนาะแม่เนาะเพิ่นสิเฮ็ดถนนไปฮอดพระใหญ่บ่อนใดที่มันเพมันพังบ่อนใดที่มันเพมันพังเพิ่นก็สิเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดเฮ็ดถนนพี่น้องอืม
เออ เฮ็ดผาใหญ่ เฮ็ดกัน
อืมเพิ่นก็เลยตั้งก็ว่า ผู้ใดมีหยังผู้ใดมีมีเพิ่นบ่ได้กำหนดเด้อพี่น้องเด้อว่า ว่าบ้านหนึ่งต้องเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยเพิ่นแล้วแต่ปัจจัยแม่เนาะแล้วแต่
แล้วแต่ปัจจัย
แล้วแต่แล้วแต่คนว่าแล้วแต่ครอบครัวมี
ชื่อ ชื่อดินชีเหมา
เอ่อมี
ชื่อดินชีมินชื่อเพียงมาเฮ็ดไป
อืมมีน้อยเฮ็ดน้อยมีหลายเฮ็ดหลายแม่เนาะ
ผู้ใดมีชำใดก็เฮ็ดไป
อืม แม่น้องดากะได้เฮ็ดไปแล้วต้นหนึ่งสองต้นแม่น้องดาเฮ็ดไปพี่น้องสองต้น แล้วก็มี เอฟ ซี พี่น้อง คุณนนทิการเพิ่นฝากเงินมาให้แม่น้องดาห้าร้อยบาทพี่น้องให้แม่น้องดาเฮ็ดต้นเฮ็ดลำเพิ่นสมทบเงินเฮ็ดถนนพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้องดาสินำไปเฮ็ดต้นให้เพิ่นและแม่น้องดาก็สิถ่ายให้เบิ่งว่าแม่น้องดาเฮ็ดแบบใดแบบใดเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนพี่น้องก็ขอบคุณคุณนนทิการหลายๆเด้อที่โอนเงินมาให้แม่น้องดาเป็นสะพานบุญห้าร้อยบาท คุณนนทิการเด้อค่ะเด้อแม่ก็แม่ขอบคุณเพิ่นเด้อแม่เพิ่น
ขอบคุณเด้อ
อืมให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ลูกเอ้ย สุขภาพแข็งแรงเด้อปีใหม่เด้อ
อืมปีใหม่ฟ้าใหม่ให้
เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้
แข็งแรงให้
ซื้อซื้อหวยรวยเบอร์ก็ให้ถูกทุกงวดเนาะแม่เนาะให้ถูกทุกงวดอืม
ดีมีให้ ให้ถือถูกหวดเด้อลูกเด้อ
อืม พี่น้องที่จะสิสัมภาษณ์เพิ่นยังพี่น้อง แม่น้องดาได้ยินยายลาวเพิ่นว่าเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อย มาห้องบอกเลขพี่น้อง บอกบนบอกล่างพุ่นว่าพี่น้อง จำได้บ่ตัวเลข
เพียง
จำตัวเลขได้บ่
บ่และแม่บ่เป็ด
เพิ่นเพิ่นบอกแม่น้องดาพี่น้องเพิ่นบอก เดี๋ยว ได้ยินข่าวว่าฝันว่าเด็กน้อยห้องบอกเลขติแม่
เออศูนย์เพียงนะ ศูนย์
เจ้าฝันว่าเด็กน้อยห้องบอกเลข บอกแยกล่างแยกบนล่างเขาบอกตัวใดแม่
บอกกันศูนย์ศูนย์หนึ่งบนบนลาง
หนึ่งศูนย์นี่เพิ่นบอกล่าง
เออ นี่บนแม่พัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล็กน้อยมาบอก
เดี๋ยวไล่เลี่ยงก่อนพี่น้องเพิ่นแม่น้องดาเพิ่นเป็นคนที่เอาตรงพี่น้องเพิ่นเป็นคนที่บ่ได้เรียนหนังสือเลยเนาะ
บ
บ่ได้เรียนหนังสือเลยพี่น้อง
่บ่
ไปโรงเรียนมือเดียวออกเลยพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเป็นคนไปซามือติแม่
บ่ไปชามือ โอ้ไปชามือนะครูเอามาอันนั้นขอหัวเลยออกเลย
ออกเลย <laughs> เพิ่นบ่
เอาไม้บักใหญ่หนึ่ง
เออเพิ่นบ่จักตัวเลขพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่มักซื้อเลข เอาตรงเลยแม่แม่ของยายนี่ยายลาวนี่เป็นคนที่มักซื้อเลข เลขลาวเลขไทยเลขหยังซื้อเบิดเป็นคนที่เขาว่าฟันหยังจับเป็นตัวเลขเบิดพี่น้อง เป็นคนที่มักเลขผู้หนึ่งแต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลายเด้พี่น้องเพิ่นสิซื้อบาทสองบาทสิบบาทสิบบาทนี่แทบบ่มีพี่น้อง เต็มที่สองบาท อืมสำนั้นแต่ว่าเป็นคนมักเลขพี่น้อง
หาถึกอยู่ได้
อ่า แม่ฝันแบบนี้มันบ่จะฝันว่ามีเด็กน้อยมียิงผู้ชายเด็กน้อยนะ
มันยิง
มียิง
เออ
ใหญ่ส่ำใด
สำดังดาน้องน้องดาดา
ส่ำนาดานี่ห้าปี มาห้องบอกว่าหนึ่งศูนย์นี่ล่างติแม่
เออ
เออหนึ่งศูนย์ล่างสี่หกบน ป้าบอกบนบอกล่างเจ้าสิซื้อเจ้าเจ้าซื้อไป
เออ สิซื้อแล้วคนคนคนเออคนมักซื้อ
ติซื้อแล้ววันจันทร์นี่ติ <laughs> วันจันทร์นี่ยอดเลขลาวแล้วเนาะวันจันทร์นี่พี่น้องเพิ่นเป็นคนที่มักเล่นเลขพี่น้อง
ยอดแล้ว
ว่าแต่ฟันอีหยังตีเป็นเลขเบิด อ่ะแม่น้องดาสิ
ทำลงไปลงวัดกับแม่ลงไปย่ามวัดกับแม่ไปเบิ่งเขาจูดเขาเพียงเขาลงมาแม่ไปจูดแล้วเถื่อเห็นก็ไปเบิ่งก็ได้ถือ
อืม
แม่นบ่ถือถือ
อืมหาถือบ่หลาย
มาลายช้ำซื้อ
บาทสองบาทอืมเต็มที่พี่น้องถือซื้อพอได้รุ่นพี่น้อง
เออช้ำซื้อ
แต่ว่าเพราะว่าอยู่บ้านแม่น้องดาเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายพี่น้องซื้อบาทสองบาท
แม่บ่แม่บ่มีเงิน
อืมบ่มีเงินเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าเฮาสิไปซื้อ ห้าบาทสิบบาทกับผู้อื่นมันก็บ่ได้เนาะเนี่ยบ่ได้หาพี่น้องบ่ได้หาเงินหยัง
บ่หา บ่หาเพียงเฒ่าแล้วอายุเจ็ดสิบปลายแล้วแม่นี่
อืมเฒ่าแล้วอายุเจ็ด อายุเจ็ดสิบกว่า และแม่ของแม่ แม่น้องดานี่ยายทวดนี่อายุร้อยกว่าปีพี่น้องคิดเอา แต่ว่าเพิ่นเนาะแม่เพิ่นบ่ได้ เพิ่นเพิ่นบ่ได้บ่ได้ลงเนาะเพิ่นบ่ลงเด้
บ่บ่ลงจื้อได้เบิด
อืม
ถอด
อ้าวพี่น้อง
ไปบ่ได้ไปบ่ได้น้ำมันเพื่อนพระราชนั่นนั่น
เออ อ่า อ่าสรุปเลขของยายลาวพี่น้อง
พระราชห้องน้ำ
ยายลาวบอกฝันว่าเด็กมีเด็กน้อย มาห้องบอกเลข หนึ่งศูนย์ล่างสี่หกบนพี่น้องสี่เก้านี่แม่น้องดากันเด้อพี่น้องเด้อ กันเพราะว่าสี่หกสี่เก้าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันแม่น้องดาก็เลยกันกับหัวให้พี่น้องถ้า เอฟ ซี มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดาเด้อพี่น้องพอยายลาวเพิ่นก็ฝันและเพิ่นก็มาเล่าให้แม่น้องดาฟังพี่น้องเพิ่นว่าเผื่อมันออกเผื่อเป็นโชคเป็นลาภของวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดพี่น้อง
เก็บพันคืน
อืมหนึ่งศูนย์ล่างสี่หกบนพี่น้องสี่เก้าตัวกันพี่น้องเขาก็เบิ่งเอานี่ ว่ามันสิเป็นโชคเป็นลาภของ เฮาบ่พี่น้องนี่แมงดาก็เป็นแค่แนวทางกับยายลาวเพิ่นก็ฝันเพิ่นก็เล่าตามความฝันพี่น้อง เพิ่นก็บ่รู้ว่ามันสิออกบนออกล่างหรือสิมา มาทางบนทางล่างก็ได้พี่น้อง นี่ก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณยายลาวหลายๆเด้อที่มาบอกเลข ฝันฝันยามใดเพิ่นสิบอกก็ได้พี่น้องแต่เพิ่นสิตีเป็นเลข แต่มางวดนี้แปลกเพิ่นว่ามาบอกเป็นตัวเลขบอกบนบอกล่างพี่น้องบ่แน่เด้ถ้าบอกบนบอกล่างแบบนี้แม่น้องดามั่นใจว่ามันเป็นเลขไทย แม่นบ่เพราะว่าปกติ ยายลาวบ่เคยฝันบนฝันล่างกันบ่แม่
บ่
บ่เพิ่นตรงๆพี่น้องอยู่อยู่อยู่ประเทศลาวนี่ เพิ่นบ่ซื้อบนซื้อล่างเลยจ้ะซื้อเลข เพิ่นซื้อบนอย่างเดียวแล้วก็ซื้อบ่กลับพี่น้อง
บ่กลับเนี่ยบ่มีเงิน
อืมอืมเพิ่นซื้อบ่กลับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องอ่ะสรุปเลขพี่น้อง สรุปเลขยายลาวพี่น้องยายลาวสิบเจ็ดมกราคมหกแปด มีเด็กน้อยมาห้องบอกผลว่าเด็กน้อยไม่ยิ่งพี่น้องมาห้องบอกเลขหนึ่งศูนย์ล่าง สี่หกบน แม่น้องดาเลยกันสี่เก้าเลยพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณยายลาวหลายๆเด้อที่มาแบ่งปันความฝันให้ บ่แน่พี่น้อง มันอาจจะเป็นโชคลาภ
นักเสือโชคลาภม
ของอืมเดือนของของปีใหม่ฟ้าใหม่พี่น้อง
ี
อ่ะ
เลวกระเพงชิงหรอ
อืม อืม
นี่ผมครบ
เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นพันคืนมันจะพัน